หลวงพ่อลำภูไม่ชอบลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ต้องอ้อนวอนนั่นก็ต้องรักท่าน
อืม
บอกคุณโยนไม่มีหนังสือพิมพ์ก็จะตายอยู่แล้ว
คนจีนเนี่ยนะ ขึ้นกับหลวงพ่อลำพูมากเลย แม้แต่ผ้ายันต์อะ รุ่นแรกที่สร้างอะนะเป็นผ้ายันต์หนุมานสีขาว
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยหลวงตาค่อยๆกดเนี่ยหลวงตาเล่าให้ฟังจีวรเลอะตลอดเจ้าถิ่นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ค่ะ
ชักด้ามธงมาฟาดซะด้ามธงหักเลย สลบครับ
อืม
แต่ไม่มีแผลเลือดออก ก็ห้อยผ้ายันต์หนุมานหลวงพ่อลำพูนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการ Legend Insight ตำนานรอบตัวกับรังสิมันต์นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่วัดไก่จ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น อี พี สอง นะคะ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ที่หลวงตาประยูรแล้วก็คุณเก่งรางน้ำคะเล่าเรื่องราวของวัดไก่จ้น ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีให้เราฟังไปแล้วนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราก็มายืนอยู่หน้าวิหารของหลวงพ่อลำพูนะคะ ซึ่งวิหารหลังนี้นะคะ หลวงพ่อลำพูท่านเป็นผู้ที่ให้สร้างเอาไว้ที่วัดไก่จ้นค่ะ พอหลังจากที่มีการพระราชทานเพลิงศพแล้วนะคะ อัฐิของท่านก็อยู่ภายในวิหารหลังนี้ค่ะ ซึ่งชาวบ้านนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังคงมากราบไหว้กันเป็นประจำค่ะ ที่พูดถึงหลวงปู่ลำพูนี่ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะวันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวประวัติของหลวงปู่ลำภูกันแบบเต็มๆทั้งจากลูกบุญธรรมแล้วก็เป็นศิษย์เอกของท่านก็คือหลวงตาประยูรแล้วก็คุณเก่งรางน้ำด้วยเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะอ่ายังอยู่กับคุณเก่งเหมือนเดิมนะคะยังมีเรื่องให้เราคุยกันอีก
ครับ
จากที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ เรื่องถิ่นกำเนิดสมเด็จโต เรื่องความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันระหว่างสมเด็จโต หลวงปู่ลำพู แล้วก็หลวงตาประยูรก็คุยกันไปแล้วนะคะ
ครับผม
อันนี้อยากให้คุณเก่งเล่าเรื่องประวัติลึกๆของหลวงปู่ลำพูให้ฟังหน่อยค่ะ อย่างหลวงปู่ลำพูนี่เมื่อก่อนนี่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เวลาที่คนไปหาไปกราบท่านนี่ต้องไปเรื่องอะไรคะ เด่นเรื่องอะไรคะ
เด่นจริงๆหลวงปู่ลำพูเนี่ยเด่นอยู่หลายอย่าง แต่เอาหลักๆเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ด้วยด้วยความที่ว่า ทุกคนรู้ว่าหลวงพ่อลำพูเนี่ย สร้างพระสมเด็จ บางขุนพรหมปีศูนย์สองซึ่งมีผงสมเด็จมวลสารของสมเด็จพระจันโต
ค่ะ
ทุกคนก็มากราบมาหามาพูดง่ายมามาขอพระ
อ่ะอยากได้พระ
อยากได้พระมา
ประเด็นประเด็นหลักก่อน <laughs> ค่ะ
ประเด็นเลยอยากได้พระ ก็มาหลวงพ่อลำพูเนี่ยสมัยก่อนท่านก็เหมือนกับสร้างและเก็บสร้างและเก็บใครมาจังหวะดีท่านก็ให้เพราะว่าด้วยความที่ว่าท่านต้องดูแลวัดด้วย
ค่ะ อ่า
อ่าก็มีกิจนิมนต์ด้วยอะไรด้วยก็ก็เหมือนกับไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ
ค่ะ อืม
มาช่วงหลังๆเนี่ยถามว่าหลวงพ่อลำพูเนี่ยท่านก็พอมีเวลามากขึ้นหลังจากที่ว่า จะมีการแต่งตั้งเจ้าวาดแล้วหลวงพ่อลำพูท่านไม่รับ
อ๋อ
เพราะว่าท่านบอกว่าท่านอายุเยอะแล้วให้คนหนุ่มดีกว่า
ชราภาพแล้วนะคะ
คนหนุ่มจะได้มีแรงทำงานบริหารวัดดูแลวัดมากกว่าท่าน
อืม
คือเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านชื่อเสงเป็นคนเขมร
อืม
มาอยู่ประเทศไทย
ค่ะ เจ้าอาวาสวัดใหม่อมตรสใช่ไหมคะ
องค์เก่าเลยนะก่อนหลวงพ่อลำพูชื่อสิงห์
อืม ค่ะ
ท่านก็มาอยู่แถวเนี้ย แถววัดสะเกต วัดคอกหมูแถวนี้
อืม อ๋อค่ะ
อยู่มาอยู่มาก็เลยดึงท่านมาเป็นท่านเก่งเรื่องสลักเรื่องเขียนลาย ไม้เป็นสลักเก่ง
ลงอักขระจาร
ไม่ใช่ไม้
อ๋อ
สมัยก่อนไม่มีเครื่องเนี่ย
ค่ะ
วัดเบญนะโปรดสังฆราชองค์เก่า
อ๋อ
โปรดท่านพ่อเสงก็เลยดึงไปเออท่านไปอยู่วัดใหม่ไป ท่านก็มาอยู่ ก็อยู่หลวงพ่อก็ไปอยู่กับรักหลวงพ่อลำพูไว้ อยู่มาก็เปิดกรุ เปิดกรุหลวงพ่อลำพูในฐานะ เป็นพระลูกวัดนะแต่ว่าก็ช่วยกัน
ค่ะ
ช่วย ก็ช่วยดูแลมา พอตายหมดแล้วรุ่นนะ
อืม
พระครูสิงห์ก็ตายหลวงพ่อของตาย แล้วเจ้าวาดองค์ต่อจากหลวงพ่อมาหลวงพ่อเลี้ยงมาชื่อชมนะ
ค่ะ
ก็ได้เป็นเจ้าวาด หลวงพ่อบอกไม่เอาตั้งแก่แล้ว
อืม
ก็แต่เป็นมาก็ตั้งตายแล้ว
ค่ะ
แล้วมาองค์ก็ตายแล้ว
พอหลังจากที่ท่านสละตำแหน่งไม่รับเจ้าตำแหน่งเจ้าวาดเนี่ยท่านก็มาหลังๆเนี่ยท่านเริ่มอาบน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์เพราะว่าท่านเนี่ยก็เป็นตอนท่านธุดงค์เนี่ยท่านก็จะเจอหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อจงท่านก็พูดง่ายได้รับการถ่ายทอดวิชามาใช่
เกจิชื่อดังเลยนะคะ
คราวนี้พอมาท่านก็มาผนวกวิชาอาบน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ พอเริ่มอาบให้ได้ไม่กี่คนเนี่ยชื่อเสียงมันไป
อ่ะมันขจรไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าครับหลังจากที่คนมาอ้าว บางคนมาจะจะขอสมเด็จหลวงพ่อลำพูมาขอบูชามั่งอะไรมั่ง
อ่า
อ้าวเห็นหลวงพ่อลำพูอาบน้ำมนต์อ้าวอาบด้วย พออาบไปก็ไปเล่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีสื่อที่ว่าจะกว้างไกล แล้วหลวงพ่อลำพูสมัยก่อนเนี่ยตามนิตยสารพระมาขอเขียนลงเนี่ยท่านท่านจะไม่ค่อยให้ลง
ค่ะ อืม
ท่านกลัวท่าน
ไม่ค่อยชอบออกใช่ไหมคะ
ท่านกลัวครับท่านกลัวนี่กลัวกลัวคนมาเยอะ
<chuckles>
<laughs> ท่านกลัวคนมาเยอะ
กลัวคนแห่มา
ใช่ครับคือท่านหลวงพ่อลำพูท่านเป็นคนที่เกรงใจด้วย
ค่ะ
คือถ้ามาเยอะท่านต้อนรับได้ไม่ทุกคนท่านก็กลัวคนว่า อ่าใช่ไหมครับคนเอ่อหลวงปู่ท่านก็บอกกลัวไม่ทั่วถึงท่านก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะให้ออกสื่อสักเท่าไหร่
ไม่ทั่วถึงอย่างเงี้ยเนาะ
พวกหนังสือพิมพ์เนี่ยแต่หลวงพ่อลำพูไม่ชอบลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ต้องอ้อนวอนไม่ก็ต้องรักท่าน
อืม
บอกคุณยูนไม่มีหนังสือพิมพ์ก็จะตายอยู่แล้ว มันมีอยู่ชุดหนึ่งหน้าห้องนะกุกต้นโพหนังสือพิมพ์เขียน คือว่า เอาพระใส่โอ่งไว้ หน้าบันไดได้นะ พวกศิษย์มาก็ตรวจน้ำเขาชอบทำบุญตรวจน้ำอยู่นะที่ลงไปเตียงล่างบ้านมาข้างวัดหมาจะกัด
ค่ะ
ก็มีคนเสนอหลวงพ่อเอาโพมาปลูกในโอ่งมา จะได้ไม่ต้องลงไปทีโพก็โต
ค่ะ
ตัวนั้นก็เอาน้ำไปเทกกโพหน้าห้องนั่นแหละ ก็เรียกว่าสมเด็จกกโพ
คราวนี้พอมันปากต่อปากโอ้โห อาบน้ำมนต์เนี่ย ถึงขนาดต้องมีห้องอาบน้ำมนต์น่ะ
อืม
ครับ แม้แต่ว่าที่วัดไก่จ้นเนี่ยนะหลวงพ่อลำพูนานๆมาทีเนี่ยคนมารออาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อลำพูเลยครับ ฉะนั้น ถามว่าหลวงพ่อลำพูมีดีอะไรโอ้โหหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเมตตามากโดยเฉพาะผมเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ผ้ายันหลวงพ่อลำพูเนี่ย ผมพูดเลยหากันมากโดยเฉพาะผ้ายันชัยธงผ้ายันหนุมาน ถ้าผ้ายันหนุมานเนี่ย มันเคยมีประวัติอยู่ว่า คณะสิงโต ที่บางขุนพรหมเนี่ย
ค่ะ
ไปเชิดสิงโตที่ต่างต่างต่างถิ่น
อืม
ก็คณะสิงโตเนี่ยพี่คนเนี้ย ต้องเรียกลุงแล้วสิลุงคนเนี้ย อย่า <laughs> ไปเรียกพี่
<laughs>
<laughs> เรียกลุงลุงคนเนี้ยเขาก็ห้อย ห้อยห้อยผ้ายัน
ม้วน ม้วน
เอ่อพับพับพับแล้วเขาก็ไปเลี่ยมเลี่ยมเอาไว้เขาก็ห้อย
อ๋อ เลี่ยมใช่ไหม อ่า
เพราะเอิญไปมีเรื่องกับเจ้าถิ่น เขาก็เล่าให้ฟังว่าเจ้าถิ่นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับชักด้ามธงมาฟาดซะด้ามธงหักเลย
ค่ะ
สลบครับ
อืม
แต่ไม่มีแผลเลือดออก ก็ห้อยผ้ายันหนุมานหลวงพ่อลำพูนี่แหละครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกไฮไลท์สำคัญเนี่ยที่ คนชอบมาขอผ้ายันหลวงพ่อลำพูที่สุด เป็นผ้ายันชัยธงค้าขาย
ค่ะ
โอ้ยถ้าแถวบางลำพูหรืออะไรเนี่ยจะเจอ ผ้ายันหลวงพ่อลำพูบางบ้านบางร้านเนี่ยยังแปะไว้อยู่เลยเป็นผ้ายันชัยธงซึ่ง สร้างไว้เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้า
ค่ะ
ถามว่าหายากไหมก็หายากครับมีสองสีสีแดงกับสีเหลือง
คุณเก่งมีไหมคะ
มีครับ
อ๋อ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เอามา
อ๋อ โอเค <laughs>
ผมไม่เอามาโยให้ดู
ไม่ไม่โชว์ไม่เป็นไรแต่ให้ได้นะคะ <laughs>
<laughs> ก็ส่วนมากคนที่ค้าขายเนี่ยอยากได้
ค่ะ
อยากได้ก็อย่างที่ผมบอก เอ่อหลวงปู่เนี่ยท่านเมตตาท่านเมตตาจริงๆ
ค่ะ อ่ะ
คราวนี้ พยัญชัยธงเนี่ยพอได้มาเนี่ย พอเป็นพยัญชัยธงเสร็จ ไม่ใช่ว่าหลวงปู่หลวงภูจะให้นะ หลวงปู่หลวงภูเนี่ยจะให้หลวงตาประยูรเนี่ย ไปซื้อเหล็กเส้นมาเส้นเล็กๆเท่าไม้จิ้มเอ่อไม้เสียบลูกชิ้นแต่เป็นเหล็ก แล้วก็มาตัดมาตัดก่อนแล้วก็ให้หลวงตาประยูรเนี่ยผูกแล้วก็ใส่หัวหัวหัวมุกเอาไว้
อืม
อ่าเพื่อเอาไว้ปัก
ค่ะ
อ่ากว่าจะได้เนี่ยต้องจองคิวกันนะ
อืม
ไม่ได้มาถึงหลวงปู่ หนูขอบูชาพระเออขอบูชาพระยันหน่อยไม่ได้ไปถึงแล้วบอกหลวงปู่หนูขอจองไว้นะอะไรเงี้ยคราวนี้ก็ต้องรอหลวงตาค่อยๆทำเสร็จแล้วใครมาก็ตามรายชื่อบูชาไป
ขอเลย ไม่ ค่ะ
ฉะนั้นพยัญเนี่ยถามว่าหายากหายากไหม หายากแต่ถามว่าความนิยมสู้พระสมเด็จไม่ได้
อืม
สมเด็จหลวงพ่อลำพูเนี่ยเหมือนกับพูดง่ายๆตั้งแต่หลวงพ่อลำพู สร้างพระตั้งแต่ปีศูนย์สองมาเรื่อยๆเนี่ย จวบจนพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด
ค่ะ
คนมาไม่ขาดสายแม้แต่ตอนช่วงที่หลวงพ่อลำพูอาพาธเนี่ยตั้งแต่ปีสามสามสอง
สามสองค่ะ
อ่าครับผมก่อนที่หลวงพ่อลำพูจะมรณะคนเนี่ยจะมาหาหลวงพ่อลำพูไม่ได้ขาดเลยโดยเฉพาะลูกศิษย์หลวงพ่อลำพูที่เป็นคนจีนเนี่ย โอ้ขึ้นกับหลวงพ่อลำพูเยอะมากมา
โอ้แล้วคนจีนเขารู้ได้ไงคะ
ใช่เขาโอ้โหคนโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยนะ ขึ้นกับหลวงพ่อลำพูมากเลย แม้แต่พยัญอะ รุ่นแรกที่สร้างนะเป็นพยัญหนุมานสีขาว
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยหลวงตาค่อยๆกดเนี่ยหลวงตาเล่าให้ฟังจีวรเลอะตลอด
อืม
จนตอนหลังลูกศิษย์หลวงพ่อลำพูนี่แหละบอกหลวงพ่อ ผมผมเนี่ยคนจีน ขาวดำไม่ค่อยเหมาะ
อ๋อ ขอแดงใช่ไหมคะ
โล ขอแดง
อา
แดงดำโอ้โหทำมากันเยอะเลยก็
ค่ะ
คุณเจริญนี่แหละที่เป็นคนถวายน้ำหมึกยันแดงก็เป็นคน นำผ้ามาถวายให้เพราะเขาเป็นเจ้าของโรง
อืม ลงผ้านะคะ
โรงผ้า เขาผมแกก็เอามาถวายให้แล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยก็ไปทำบล็อกมาให้ก็มาสกรีนแล้วก็มาตัดมาอะไรกัน ก็เลยถามว่าหลวงพ่อลำพูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีมีมีดีตลอดให้ลูกศิษย์ได้เข้ามาหาตลอดไม่ได้ห่างหายเลยจวบจนหลวงพ่อลำพูท่านมรณะ แม้แต่มรณะเนี่ยอย่างที่ผมบอก หลวงพ่อลำพูท่านก็ยังรู้ ว่าท่านเนี่ย สังขารท่านยังไม่เน่าไม่เปื่อย
กำหนดบอกไว้ในพิธีกรรมเป็นลำดับ
ใช่เป็นลำดับเลยว่าเนี่ยถ้าท่านมรณะปั๊บให้คงสังขารไว้หนึ่งปีนะ
ๆเลยนะคะ อา อา
อ่าไว้ที่วัดใหม่เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้มาร่ำลาท่าน
ค่ะ
อ่าจากนั้นค่อยย้ายสังขารมาวัดคือสมัยก่อนด้วยการเดินทางเนาะมันจะลำบากท่านก็เล็งเห็นไว้อยู่ว่าเออถ้ามาอยู่วัดไก่จ้นอ่ะคงคงคงจะยากแต่ท่านก็ยังบอกอยู่ว่าก็ไม่ต้องดูแลท่านดี ให้ท่านอยู่ที่วิหารลงไม้นี่แหละธรรมดา
ค่ะ
อ่าก็คือถึงปีก็เปลี่ยนจีวรให้ท่านแค่นั้นเองก็ก็ลูกศิษย์ก็ก็มาหากันแต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยพอพระราชทานเพลิงไปแล้วก็ ผมกับป้าเพ็ญศรีก็ประชุมกันอยู่ตลอด เราก็ตกลงกันไว้ว่า งานประจำปีหลวงพ่อลำพูเราก็ยังจัดทุกปีแต่
ค่ะ
หลวงพ่อลำพูท่านมรณะวันที่หนึ่งกันยาสองห้าสามสาม เราก็เลยคุยกันว่าต่อไปนี้ทุกปีเนี่ยเราจะจัดงานประจำปีหลวงพ่อลำพูเนี่ยในเดือนกันยาแต่จะไม่เอาวันที่หนึ่ง
ไม่ต้องตรงวัน
ใช่เพราะถ้าตรงวันที่หนึ่งเนี่ยเกิดมันเป็นวันธรรมดา
อา
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหลวงพ่อทำงานกัน
จะติดงานกัน ค่ะ
ลามาไม่ได้หรือบางคนลำบากในการเดินทาง เราก็เลยตกลงกันว่าอาทิตย์แรกวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยาเราจะจัดงานหลวงปู่ลำพูกัน
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเราจัดมาทุกปีโดยตลอด ถามว่า จัดเราจะจัดโรงทานจัดทานทำบุญให้หลวงปู่อยู่ตลอดมีปีที่แล้วปีที่แล้วนี่
โควิดนะคะ
โควิดครับเราไม่ได้จัดโรงทานแต่ว่าเราก็เอาของมาถวายถวายหลวงปู่เสร็จแล้วก็เอาของที่ที่ถวายหลวงปู่อะมาถวายพระที่วัดไก่จ้นทั้งหมดทุกรูป
อืม
ครับผมนี่นี่นี่เป็นที่มาก็อย่างที่บอกครับว่า หลวงปู่เนี่ยตั้งแต่ อยู่วัดบางขุนพรหมทำ วัตถุมงคลพระสมเด็จหรือทำวัตถุมงคลหลายๆอย่าง ลูกศิษย์ท่านเข้าหาอยู่ตลอดไม่ได้ขาด
ค่ะ
เข้าแน่นด้วยเข้าแน่นจนแบบหลวงปู่บอก
พักก่อน
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ค่อย ๆ ผ่อน ๆมา <chuckles>
ครับเพราะว่า พระหลายรูปก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระหลายรูปก็มาช่วยงานหลวงปู่ลำพู
อืม
การทำวัตถุมงคลของหลวงพ่อลำพูท่านไม่ได้จ้างโรงงานท่านทำเองก็อาศัยลูกศิษย์ พระลูกวัดช่วยกันคนนู้นคนนี้มาช่วยช่วยกัน ก็เกิดเป็นวัตถุมงคลก็แล้วก็เกิดเป็นแรงศรัทธาขึ้นมา แล้วก็ ทั้งหมดมันก็ไม่หายไปไหนหลวงปู่ก็รักบ้านเกิดรักวัดบ้านเกิด
ค่ะ
ก็กลับมาช่วยที่วัดไก่จ้นอยู่ตลอด
หลวงพ่อเป็นพระเก่าครับคนโบราณสวดมนต์ไหว้พระทั้งวัน มีคนมีสมาธิดีและไม่สะสมไอ้ตัวไม่สะสมเนี่ยทาย ตัวเราเข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
นะใช่ป่ะ
ค่ะ
หากสะสมนี่มันระแวง ใช่ป่ะ ระแวงนั่นระแวงนี่ระแวงนี่ระแวงนั่น บอกเงินทองไม่มีแล้วมีก็พอใช้ก็ไม่ค่อยสะสม
ค่ะ
นี่ทำของเนี่ยฉันว่ามันคิดอย่างนั้นนะมันก็ขลังมันจะไปทางเดียว
อืม
รู้จักท่อประปาไหม
ค่ะ
เออหากประปาไม่รั่วนี่น้ำจะไหลแรงไหม
แรงค่ะ
เออจากนี่ไปหน้าบ่อนะไหลแรงไหม
ค่ะ
หากเจาะกลางสักสี่ห้าโลที่ติแป๊บมันจะแรงไหม
ก็ต้องช้าลง เพราะมันรั่ว
ก็จะลงเพราะมันไหลข้างๆ
ค่ะ
ใจก็เหมือนกัน
ค่ะ
เข้าใจไหม สมาธิ นั่งหลับตาไปเออกติกูปิดหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เออเงินอยู่ตรงนี้หมื่นหนึ่งโทรศัพท์ซื้อมันสี่ห้าหมื่นจะเอากูหรือเปล่า ใจวิจิตโน่นแล้วไอ้สมาธิตรงนี้มีแล้ว
ไม่มีค่ะ
ก็ทำไปจะไปเวลาหนึ่งใช่ไหม
<chuckles>
หลวงพ่อท่านสอนอย่างนั้น
ค่ะ
ก็จริงอย่างท่านนะอืม ถ้าเป็นนักศึกษายิ่งใหญ่เลย
ค่ะ
คนจะเรียนหนังสือเก่งไม่ต้องคนมีสมาธิ ลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณเอื้อนน่ะตรงนี้สอบประโยคเก้าไม่ตกนะ
อืม
ก็ไปเรียนกับท่าน ก่อนจะดูหนังสือนี่คุณยูนมหาวิชานั่งบอกนั่งดูซะนั่งสมาธิก่อน
ค่ะ
นั่ง พอสมาธิก็เปิดหนังสืออ่าน
ต้องรอติดตามกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะ Legend Insight จะพาไปชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ลำภูแบบเต็มๆ โอ้โห มีเห็นเตรียมมาเยอะเลยนะ แต่ผ้ายันนี่ไม่มีนะ
<laughs>
ผ้ายันให้ดาวหลังไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องรอติดตามกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะคุณผู้ชมกับพระสมเด็จหลวงปู่ลำภูเป็นตำนานที่เขาว่าถ้าไม่ได้สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดบางขุนพรหมก็พระสมเด็จหลวงปู่ลำภูได้
ขับขึ้นคอได้สนิทใจ
อ่า นั่นแหละค่ะ ต้องรอติดตามกันใน episode หน้านะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเก่งมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แต่ยังไม่ให้ไปไหนนะคะอยู่กันอีกสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ
อีกแล้ว
เราติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะ
ครับผมสวัสดีครับ